เอาละครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวแซ่สี่ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ในช่วงของการรีวิว ไอ ดี วันนั่นเองนะครับผมเนื่องจากว่าหลายคนสอบถามมาเยอะมากว่าการที่เราจะดันฮิปไป สามพัน ได้เนี่ยมันต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็มีส่วนไหนที่เราต้องต้องเปลี่ยนมีส่วนไหนที่แนะนำนั่นเองนะครับผมอันดับแรกบอกก่อนว่าส่วนตัววันใส่เป็นลิง Legend นะครับหรือจะเป็นเซต Overload ก็ได้ลิง Legend Overload เนี้ยสามารถทำตามได้เลยนะเพราะว่า status ใกล้ๆกันนะครับผมอ่ะลิง Legend ของมันก็จะเป็นแบบบวกสิบนะครับผมบวกสิบออทรงเช้งนิดหน่อยนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ยัดลูกแก้ว cri ทั้งหมดเลย ข้อดีของลิงนะครับผมคือเวลาที่มันใส่มันจะได้ cri damage แล้วก็ได้ cri rate เพิ่มขึ้นด้วยนะครับบวกกับเป็นการ all defense กับ all attack เนี่ยเพิ่มขึ้นทำให้ตัวของฮิปกับตัวของเอ่อพวกกันเราอ่ะค่อนข้างเยอะนะครับดูดีลิงผมใส่เนี่ย cri rate ปาไปแปดสิบแบบเพื่อนๆ cri damage ปาไปหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับซึ่งมันเยอะมากๆในกรณีที่เราใส่เป็นลิง rare ปกติเราก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวของ cri <coughs> rate ของเราเนี่ยอาจจะต้องดันพวกลูกแก้วบวกสิบเอ็ดขึ้นมาหน่อยไม่งั้น cri rate มันจะหายไปเยอะนะครับผมอ่ะแล้วก็ต่อมาครับฝั่ง class ฝั่ง class ผมแนะนำเป็นตัวของเอ่อผมอ่ะไอ้ส่วนผมอ่ะ เป็นผมแกะก็ได้หรือเป็นผมวันแม่เออวันผมซานต้าก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับผมเพราะว่าสองผมเนี่ยมี feeling คล้ายๆกันคือบวก hip นะครับแล้วก็บวก mana นั่นเองครับแล้วก็บวก cri dam ด้วยดังนั้นเนี่ยบอกก่อนว่าผมผมซานต้าก็โอเคนะครับผมแกะก็โอเคนั่นเองครับต่อมาครับก็คือหน้าหน้าอิมนะหน้าอิมเนี่ยอันนี้คือเชียร์เลยหน้าอิมหรือหน้าซัสสีก็ได้หรือหน้า zone4 ก็ได้นะแต่วันแนะนำเป็นหน้าอิมมากกว่าเพราะว่า หน้าอิมได้ hip ได้สเปรย์ได้ cri rate ได้ cri dam หน้าอิมค่อนข้าง top form มากๆนะครับแล้วก็เสื้อกับกางเกงเนี่ยเราเอาเป็นอะไรก็ได้ขอแค่เป็นอร้อยก็พอแล้วเสื้อกางเกงเป็นอะไรก็ได้อร้อยคือจบนะครับผมของวันก็เสื้ออร้อยสามสิบกางเกงอร้อยยี่สิบสี่ครับประมาณนั้นแล้วกันเนาะมือเท้านะครับมือกับเท้าเนี่ยจริงๆถ้าเราตัดส่วนของ mana ทิ้งไปเนี่ยเราไม่เอาส่วน mana เนี่ยมือเนี่ยอาจจะเป็นตัวของมือฮาโลวีนที่เป็นกรงเล็บก็ได้หรืออาจจะเป็นตัวของมือแบบ มือพวกซานต้าได้มือ devil ได้เท้าก็เหมือนกันนะเท้าก็เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าสำหรับใครที่อยากได้ mana แล้วอยากได้ hip กับสเปรย์แบบบึ้มๆแบบนี้ก็แนะนำเป็น spider นะครับผมชิ้นหนึ่งก็ตกประมาณ หนึ่งพันสามร้อย แบบเดิมๆนะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าเป็นบวกเจ็ดก็จะประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณประมาณนะ พันหก พันห้าร้อย นะครับผมอ่ะ แล้วก็ประดับนะครับผมประดับเนี่ยเราไม่ต้องไป fix แบบวันก็ได้อาจจะเป็นประดับแฟรงก์ก็ได้ประดับแฟรงก์ก็ได้ประดับไอ้หน้าแฟรงเกนสไตน์ของ devil อะนะครับเอามาทำก็ได้นะครับผมแล้วก็ส่วนหลังหลังเราอาจจะเป็นตัวของปืนก็ได้ปืน devil ก็ได้หรือแบบเป็นหลังกองกอยที่เป็น rare ก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับผมแต่ว่า <coughs> ของวันเป็นผ้ายันกับตัวของหลัง legend นะครับซึ่งราคาไม่ได้แพงมากครับตอนนี้จะอยู่ราวๆนะ หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะทั้งสองชิ้น แล้วก็แหวนแหวนผมแนะนำครับเป็นแหวนตัวของฟินิกแหวนฟินิกซ์มันจะบวก Hip นะครับแล้วก็บวก mana นะครับแล้วก็จะบวกพวก cri rate cri dam นั่นเองครับเออ cri rate นะครับผมอ่ะประมาณนั้น แต่ของมันเนี่ยจะเป็นสไปเดอร์แมนเลยนะผม ซึ่งตอนเนี้ยสำหรับวันอ่ะมันมองว่าสไปเดอร์แมนสามส่วนเนี่ยคุ้มมากแหวนรองเท้าแล้วก็มือเนี่ยคุ้มมากๆเลย ส่วนเสื้อแล้วก็กางเกงสไปเดอร์แมน Ultimate ก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันค่อนข้างมีราคาเนาะชิ้นหนึ่งก็ตกแล้วเฉลี่ยประมาณ สามพัน โคตรแพงนะฮะอันนี้ใน moment ของการใส่เป็นตัวของลิง Legend ถ้าเราใส่เป็น Overload ล่ะ ถ้าถ้าใส่เป็น Overload ก็จะประมาณนี้ <coughs> ถ้าใส่เป็น Overload ก็ จะประมาณนี้ครับ อ่าถ้าใส่เป็น Overload เนี่ย Hip จะ สามพัน สเปรย์จะ สามพัน พอดีเป๊ะ แต่ว่า Overload ของผมเนี่ยเป็นออปกตินะเพื่อนๆ เป็นออปกตินะครับผมนี่ประมาณนี้มีแค่ตัวของสามส่วนนี้ที่เป็นเออมีแค่สองส่วนที่เป็นเกิดเกิดออลอยนะครับผมประมาณนี้ แต่ว่าพอเราใส่เป็น Overload ปั๊บเนี่ย cri rate เราจะหายไปเยอะมากๆนะครับ cri rate มันจะหายเราจะหายไปเยอะมากนะผมหายไปประมาณยี่สิบกว่าเลยครับซึ่งเยอะนะลูกแก้วที่ผมยัดเป็นลูกแก้วขาวครับผมบวกเก้านะ Overload เนี่ยมีข้อเสียตรงที่ว่า status มันไม่ได้ดีเท่ากับตัวของลิงนะครับลิงค่อนข้างดี แต่ว่า Overload ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะแล้ว Overload เนี่ยเอาจริงๆนะถ้าทำของ cast ไม่แน่นเนี่ยตีไม่แรงครับผมจริงรู้สึกว่าเล่นลิงมันเฟี้ยวกว่าเยอะเลยนะผมประมาณนั้นอืม ผมก็นั่งเล่นลิงไปดีกว่าครับผม Overload อาจจะขายทิ้งด้วยซ้ำมั้งใครที่สนใจสนใจ Overload ก็ติดต่อหลังไมค์มาได้นะผมราคาก็ตามนั้นแหละอืมราคาก็กันเองนะผมกันเองแล้วก็ของโคนก็มิด ของโคนคือบึ้มบัมซัมเบ้จัดของโคนเยอะมากแล้วก็ skill ของมันก็จะมีลงดีบวกเก้านะครับผมลงดีหลังบวกเก้า E บวกเก้านะครับแล้วก็ท่าทีมบวกสี่นะครับอันนี้ตีเองเด้อฉายา <coughs> ฉายาแนะนำเป็นฉายาลอยกระทงนะเราจะได้ Hip ขึ้นมาอีกร้อยหนึ่งนั่นเองนะครับผมคือตอนนี้เพื่อนๆคนรับคนรับแบบบ้างอ่ะหรือดันใหม่เยอะมากตอนนี้คือแบบดันใหม่คือกำไรเยอะแค่ดันใหม่กำไรคือแบบบึ้มบั้มซัมเบ้มากๆนะทุกคนจริงใครที่แบบเอ่อมีต้นทุนเออมีงบหน่อยก็ทำของมาลงดันใหม่ได้ครับผมเพราะว่าดันใหม่กำไรเยอะนะครับผมดันใหม่กำไรเยอะมากวันวันหนึ่งอ่ะถ้าลงแบบดันแบบเต็มทงเต็มที่อ่ะกำไรต่อวันอ่ะจะได้เฉลี่ยประมาณ สี่ถึงห้าร้อย นะอันนี้คือกำไรนะเพื่อนๆ สี่ถึงห้าร้อย บาทนะครับต่อวันนะครับผมเยอะมากๆนะครับซึ่งผมเองก็ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อหรอกผมก็มานั่งลองทดลองดูอ่ะวันก่อนผมลงผม stream ไปประมาณหกชั่วโมงมั้งผมได้กำไรมาผมได้จากการขายของอ่ะกำไรอ่ะมา สี่สิบ เอ็ม อ่ะผมแบบเย็ดเข้อะไรวะเนี่ยคือตอนนั้นอ่ะผมได้ของขอบทองเยอะมากวันได้ของขอบทองเยอะแบบเยอะจัดๆแหละแล้วก็บวกกับผมขายพวกบั้งบั้งไอ้แบบพวกกุญแจออกใช่ไหมแล้วก็รวมถึงกันแตกผมได้เยอะนะครับผมอืมได้ไปได้มาคือแบบ สี่สิบ เอ็ม ผมแบบผมลงยาวเลยทีเนี้ย <coughs> ผมลงยาวยาวๆเลยครับผมแล้วก็เอา M ไปขายให้ แซด เอ็ม นะฮะประมาณนั้นตอนนี้ M อยู่ถ้าเฉลี่ยประมาณแถวๆยี่สิบห้าบาทนะครับประมาณนี้ราคานอกก็จะขายกันอยู่ประมาณยี่สิบห้าบาทนั่นเองนะครับผมประมาณนี้ ก็ตามนั้นนะครับอุ้ยหาเงินง่ายนะดันนี้หาเงินง่ายมากครับลงไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ M มากินเล่นแล้วครับ บางครั้งอ่ะถ้าดวงดีจริงๆอ่ะชั่วโมงละ M ก็ทำได้นะชั่วโมงละไม่ใช่ชั่วโมงละ M สีตาละ M ก็ทำได้เหมือนกันตัวอย่างเช่นมีเคสหนึ่งผมได้ของขอบทองมาหกชิ้น วันได้ของขอบทองมาหกชิ้นที่ไม่ใช่เป็นส่วนหน้าหกชิ้นอ่ะทุกคนประมาณแบบแปดแสนเก้าแสนละได้ได้กันแตกด้วยในรอบนั้นเนี่ย M หนึ่งเลยลงปั๊บได้ M หนึ่งเลยแบบโหกำไรแบบเน็ตเน็ต กำไรเน็ตเน็ตดังนั้นผมมองว่าถ้าเราทำของมาลงดันเนี้ยผมว่าคุ้มเล่นแบบทำลงทำรอบหน่อยก็จะดีมาก อย่างวันเนี่ยวันพยายามเริ่มทำรอบครับเพราะว่ายิ่งเราทำรอบได้เร็วยิ่งดีครับมันจะได้ของขอบทองเยอะแต่ของขอบทองก็ออกเรื่อยๆครับมันจะมีบางจังหวะที่ของขอบทองไม่ออกก็มีเหมือนกันนะครับผมอ่าก็แนะนำว่าลงดันใหม่ไปเรื่อยๆแล้วกันเด้อ ดันใหม่ลงไปเรื่อยๆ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 นะครับผมประมาณนั้นนะจ๊ะ พยายามทำรอบนะครับผมยิ่งฮิปเราเยอะก็ยิ่งดีครับผม ยิ่งฮิปเราเยอะเรายิ่งดีครับผมมันจะแบบจะได้แบบบึ้มบั้มซัมเบ้กว่านี้เยอะครับอืม เพราะผมพยายามทำให้แบบดันเนี้ยถ้าลงคนเดียวผมอยากได้แบบประมาณสี่นาทีเออประมาณหนึ่งเออประมาณสองนาทีแบบจบไม่ควรเกินสองนาทีอะไรเงี้ยแต่มันก็ขึ้นอยู่กับ เอ ไอ ด้วยบางที เอ ไอ แม่งเอออย่างเงี้ย มันขึ้นอยู่กับ เอ ไอ ด้วยครับผมแล้วก็มานาเนี่ย สิบสอง เค พอแล้วครับสำหรับดันนี้นะครับอันนี้เรื่องจริง มานาเนี่ย สิบสอง เค ก็พอแล้วครับ เฮ้ยมันจะทุบจนตายไม่ได้แล้วพ่อหนุ่ม มานาเนี่ยสำหรับดันนี้ผมว่าประมาณ เก้า เค สิบสอง เค ผมเชียร์เลยและนะครับผมของผม สิบสี่ สิบสี่ เค มันดูเกินจำเป็นไปหน่อยนะครับ ดูดูดูเกินความจำเป็นเป็น <laughs> ไปเยอะพอสมควรอยู่ไม่ได้หน่อยแหละเพราะว่ามันเล่นไปแล้วมันไม่ค่อยได้ได้อะไรครับผมเพราะว่ามานาเราไม่ค่อยได้ใช้ เต็มที่ก็แค่เคลียร์ E เคลียร์ลูกน้องนะผมอืม ประมาณนั้นไม่ยากไม่ยากดันนี้ง่ายมาก easy easy โบเลย วิ่งสี่คูณร้อยแล้วก็ E ปึ๊บจบ แล้วบอสจะทุบปื้มเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเก้าสองสาม แล้วรอจังหวะครับพุ่งหลังปึ๊บแล้ว E อันนี้ให้เราปล่อยให้เราตายก็ได้นะ ปึ้ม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  เพื่อที่จะรอแล้ว E ปึ๊บแบบนี้ แล้วก็เก็บเงินด้วยครับ ปุ๊บจบ แค่นั้นแหละน้องชายพี่ก็จะประมาณเนี้ยผมพยายามให้มันอยู่ประมาณ rate rate ประมาณสองนาทีนะครับผมทุกคนแต่ว่าสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือหัวใจหัวใจผมซื้อไว้เยอะมากหัวใจเยอะจริงๆนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะแล้วก็ดันเนี้ยมันจะมี bug ด้วยเพื่อน ดันเนี้ยมันจะมี bug ด้วยครับผม bug ก็คือให้เราใช้ตัวเด็กของเราเนี่ยวิ่งไปสไลเดอร์หรือแบบวิ่งไปบาทาได้เงาอ่ะกับไอตัวลูกน้องไอที่มันเป็นตัวของโฮเชลอ่ะวิ่งล่อมันไปข้างบนนะครับแล้วก็เราก็ค่อยแบบค่อยๆเคลียร์ E ค่อยๆเคลียร์ E นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวจะทำให้ดูจะทำให้ดูนะจ๊ะ ดันนี้ค่อนข้างกำไรเยอะ อันนี้จากใจเลยดันนี้กำไรเยอะมากนะครับผม ผมลงแป๊บเดียว ผมลงแค่แป๊บเดียวผมได้กลับมา สิบ เอ็ม ยี่สิบ เอ็ม สามสิบ เอ็ม อย่างเงี้ย โอ้โห แบบเยอะ เยอะจริงๆนะครับผม ไว ไว ไวแล้วก็กำไรดีด้วยเพื่อนๆ อย่างเงี้ย มึม ให้ตัวเด็กวิ่งไปล่อครับผม ปึ๊บ แล้วตัว ตัวหลักเราก็เตรียมตัว E ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ปุ๊ช เตรียมพร้อม E ปึ้ม สวย ปึ้ม มา ดันนี้ไม่ยากมากถ้าบอสไม่เป็นเมนครับ นี่แล้วก็พุ่งเหลาไป โดนไป โดนไป โดนไปเพื่อน โดนไปเพื่อน โดนไปเพื่อนชาย แค่นั้นแหละ <coughs> ง่ายปะ <coughs> เล่นซูโม่เนี่ยจะดีตรงที่ <laughs> มันดีตรงที่ลงดีหลังนี่แหละ แบบเพลินจัดอะตอนนี้ก็ผมได้ของขอบทองมาแค่ชิ้นเดียวนะจ๊ะ เนี่ยแค่ได้ขอบทองมาชิ้นเดียวแล้วก็ได้ค่าบัตรคืนแล้วเพื่อนๆ เพราะว่าขอบทองอะชิ้นหนึ่งขายได้เฉลี่ยประมาณสี่บาทต่อชิ้นนะ ถ้าไม่ได้ส่วนหน้าครับ ชิ้นหนึ่งขายได้ประมาณสี่บาทนะครับผม หลายคนก็ถามว่า เอ้ย แล้วเอาขอบทองไปทำอะไร ขอบทองเขาเอาไปผสมกันนะครับผม ขอบทองเขาไปผสมกัน ขอบทองเขาไปทำนั่นทำนี่กัน อะไรประมาณนี้เป็นต้นนะครับผม ซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่า สนุก เล่นแล้วสนุกมากจริงๆ เป็นดันที่ลงแล้วเพลินนะครับผม อ่า เดี๋ยวลงให้ดูอีกรอบหนึ่งละกัน เนี่ยถ้าเราได้ของขอบทองมาก็คุ้มแล้วนะครับ อืม หลายคนถามว่าระหว่างลิงกับโอเวอร์เล่นอันไหนดีกว่ากัน ผมเชียร์ลิงนะ เพราะว่าลิงค่อนข้างเฟี้ยว แล้วก็เอ่อตัวของ เอ่อตัวลิงอ่ะมันดีตรงที่ว่ามันอีกว้างนะครับผม อีกว้างมากๆ ลิงเนี่ยผมแนะนำเป็นรีเจนเลยจะดีมากๆนะ ราคามันไม่แพงแล้วอ่ะ รีเจนตอนนี้เดิมๆก็ประมาณสัก เก้าพัน หมื่นหนึ่งน่าจะถึงมั้ง อืม ประมาณนี้ ลิงรีจงรีเจน <coughs> สวยครับ สวยมาก ปึ๊บเรียบร้อย จีจีไก่ จีจีไก่ ถ้าแบบว่างๆก็มานั่งลงดันหาลงดงลงดันกันสนุกนะครับ ดันใหม่สนุกมาก ผมซื้อ ผมซื้อบัตรดันใหม่มาร้อยอันมั้ง อืม แล้วก็ลงจะหมดแล้วเนี่ย จึบๆน้องชายพี่ เอือ เอือ อันนี้คือกะตายได้เลยครับ ลุกมาอีฟืบ <coughs> สิ่งที่ต้องเตรียมมาเยอะหน่อยก็คือหัวใจนะ เพราะหัวใจค่อนข้างที่จะแพง แพงเอาเรื่องอยู่นะ ตอนนี้พันหนึ่งมั้ง หัวใจ <coughs> เนี่ยเราได้พวกนี้มา อันนี้เราขายได้ประมาณ สิบห้าเค นะ เขาเรียก ผมคนจะเรียกว่ายังไงก็ตาม แต่ผมเรียกว่ากุญแจ เออกุญแจเนี่ย ผมเรียกว่ากุญแจตอนนี้อันละ สิบห้าเค ครับกุญแจหนึ่งกุญแจสองอ่ะอันละ สิบห้าเค แพงมากนะครับผมหวานเจี๊ยบเลยแหละดูดิเห็นไหม นี่ กุญแจหนึ่งกุญแจสองเนี่ย สิบห้าเค ออกนะครับออกหมดเลยผมขายแบบไปหลายพันอันละนะครับผมตอนแรกว่าจะทำเองแต่ว่าแบบคำนวณแล้วแบบไม่ไหวว่ะต้นทุนมันสูงเกินก็เลยไม่ได้ทำเองสักทีครับขายดีกว่ากำไรเยอะกว่าเยอะเลย ปึ๊บ เห็นไหม drop แล้วสบายครับผม รวย รวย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  เล่นได้ทั้งวันอะเอาจริงเล่นได้ทั้งวงทั้งวันเลยอะฟาร์มทั้งวงทั้งวันอะ <coughs> ปึ้ม มันสนุกนะเพื่อนๆลงดันเนี้ยสนุกดีผมชอบ ปึ้ม นี่เห็นไหมได้สามอันแล้วอันนี้คือประมาณ สามสี่ หมื่นแล้วนะได้ สามสี่ หมื่นแล้วนะจริง ตอนแรกผมก็ไม่ได้สนใจหรอกครับลงไปลงมาก็เริ่มสนุกสนุกเสร็จแล้วก็ลงยาวๆครับแล้วผมก็หาของมาย่อยด้วยช่วงเนี้ย มันหาของมาย่อยเยอะเพราะว่าของมันหมดสต็อกแล้วนะครับกำลังเติมสต็อกใหม่เข้าไปนะผม กำลังเติมสต็อกใหม่เข้าไปนะผมตอนนี้ร้าน คือต้องบอกก่อนว่าตอนนี้คนทำพวกเนี้ยมันน้อยลงด้วยมั้งก็เลยแบบเหมือนของราคามันขึ้นนะครับผมอือ ปึ๊บ ยีว่าวนะ ยิ่งฮิปเยอะยิ่งดีครับ ยิ่งฮิปเยอะยิ่งดีครับเพราะว่ามันสนุก มันลงทีดีทีเดียวแบบบอสจะตายเอาอะมันสนุกมากเลยนะยิ่งฮิปเยอะยิ่งดีครับเพื่อนๆแป๊บเดียวครับผมพูดเลยแป๊บเดียวคุณจะมี M แบบหลักร้อยหลักพัน M ได้แบบสบายสบายมากจริงวันหนึ่งถ้าขยันขยันแบบดวงดีๆอะผมว่ามีแตะร้อย M ได้อะจริงถ้าแบบขยันดวงดีๆจริงๆอะมีแตะร้อย M ได้เลยนะถ้าเราขายของแบบดีๆหน่อย เอาไปของไปแปรลงแปรรูปอะเกือบเกือบร้อย M ก็น่าจะถึงอยู่มั้ง โดนแค่นั้นแหละ โดนโดนโอ้ไม่ขี้ได้ไงวะโดน ขี้อย่างเยอะแต่ไม่ขี้จะรั่วให้ อือฮึ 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 เรียบร้อย หวานเจี๊ยบ เรียบร้อยครับประมาณสองนาทีกว่าถ้าแบบเล่นดีๆก็ประมาณสองนาที สองนาทีแบบ เฉียดเฉียด ประมาณสองนาทีสองนาทีเป๊ะๆอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบเคยเร็วสุดประมาณหนึ่งนาทีห้าสิบมั้งประมาณเนี้ยเล่นแป๊บเดียวเองนะจบอย่างไวกรอบทองค่อน ลูกพ่อ แต่ช่วงเนี้ยเหมือนปรับเรทขอบทองหรือเปล่าผมไม่แน่ใจขอบทอง drop น้อยมากแม่จ๋า มาเราใช้ bug เหมือนเดิมนะครับ <coughs> ปาทาไรเงา กีไป ใครอะ โดน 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 โอ้ยอีกนิดเดียวเองอะ นี่ผมยังไม่เยอะพอสินะ โดน เนี่ย ได้พวกนี้มาผมเคยย่อยได้พวกแบบอันทัด ได้พวกเจนอยู่นะ คือแบบ โอ้โห แล้วแต่ดวงจริงเพื่อนๆ เราได้อันนี้มาเราได้ย่อยแบบพวก เนี่ยผมย่อยได้ powerful มาเนี่ย กูจ็อบมาก ต้นทุนมันค่อนข้างน้อยครับ ผมบัตรหนึ่งก็สี่บาทใช่ป่ะ เราได้ขอบทองมาหนึ่งชิ้นเนี่ย เราได้สี่บาทคืนแล้วนะ แล้วที่เหลือคือกำไรหมดเลยอะซึ่งผมมองว่ายังไงก็กำไรครับผม ลงดันเนี้ยหาโอกาสขาดทุนไม่เจอเลยอะถ้าเราลงสี่จอนะ หาโอกาสขาดทุนไม่เจอเลย อันนี้เรื่องจริงเพื่อนๆ ก็ลองไปลงดูว่าเป็นยังไงบ้างนะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม See you next time นะจ๊ะ บ๊ายบาย